นี่นะครับ การแกะได้ลงตัวนะครับ สวยงามนะครับ ลายกระหนกซ้ายขวานะครับ เหรียญสรงน้ำ55 หรือ สายหลวงพ่อเพี้ยน เรียกกันว่าเหรียญพุทธซ้อนนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและ FC ในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel ผมสอนอพระเครื่องนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมและศึกษาดู เหรียญสรงน้ำ55 หลวงพ่อเพี้ยนอัคคธัมโมวัดเกริ่นกฐิน ซึ่งเป็นเหรียญ ที่ออกแบบสวยงามนะเป็นเหมือนเหรียญเสมานะครับ จะเป็นลักษณะการแกะนะครับ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ นี่คือสภาพกล่องเดิมจากวัดนะซินเดิมจากวัดเลยนะครับ กล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ กล่องจะเป็นสี กำมะหยี่จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับกล่องเดิมๆซีนเดิมๆนะครับกำมะหยี่จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ นี่ลักษณะของกล่องจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเราจะมีแกะคำว่าสรงน้ำ2555นะครับหลวงพ่อเพี้ยนอัคคธัมโมวัดเกริ่นกฐิน จังหวัดลพบุรี 15 เมษายน 2555 ไปชมข้างในกันนะครับ นี่แกะซีลจากพลาสติกออกแล้วนะครับ เหรียญจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับลักษณะเหรียญจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แกะ เป็นรูปหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ เต็มองค์นะครับ แล้วก็จะมีหลวงพ่อปานด้านหลังนะครับ ก็คืออาจารย์ของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ นี่นะครับอันนี้เนื้อเงินนะครับ ต่อโค้ดวอถออยู่ บน หัวเข่า ซ้ายหลวงพ่อนะครับ ถ้าเรามองลงไปก็อยู่ขวามือนะครับวอถอจะเด่นสง่าอย่างนี้เลยครับ เต็มๆเลยนะครับ นี่แล้วด้านบนจะแกะคำว่าหลวงพ่อปานนะครับ นี่นะครับ ก็คือเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อนะครับ การแกะสวยงามนะครับ อันนี้เนื้อเงินนะครับ ไปชมด้านหลังกัน ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะแกะเป็น รูปเจดีย์นะครับนะแล้วก็จะมีตอกเลขอยู่บริเวณใต้คำว่าวัดเกริ่นกฐินนะครับ จะรันเลขอยู่ตรงนั้นนะโดยวิธีตอกนะครับ ส่วนด้านบนนะครับจะมี แกะคำว่าสรงน้ำ2555นะครับ หูห่วงตันนะครับ ด้านหลังของพื้นห่วงนะครับ จะเป็นเหมือนขดก้นหอยนะครับ ดูดีๆนะครับ คือเหรียญรุ่นนี้นะครับ เนื้อเงินนะครับ ก็จะมีเนื้อทองแดง เนื้อทองผสมก็มีนะครับ ที่แจกในพิธีนะครับ แต่เนื้อเงินค่อนข้างจะหายากแล้วครับตอนนี้นะครับ มีรายการประกวด โต๊ะหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ ชมด้านหน้าอีกรอบนะครับ นี่นะครับ การแกะได้ลงตัวนะครับ สวยงามนะครับ ลายกระหนกซ้ายขวานะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ลักษณะของเหรียญจะ ถ้าคนเล่นสะสมพระ รุ่นก่อนๆก็ คล้ายๆกับเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ นะก็หลวงปู่ทวดเนี่ยจะเป็นเหรียญเหมือนพุทธซ้อนแบบนี้เลยนะครับ คล้ายๆกันนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ยังหาเช่าบูชาได้ฮะตามกลุ่ม หรือในชมรมพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนนะฮะหรือจะมาชมองค์จริงที่ ร้านสอนอพระเครื่องที่ศูนย์พระเครื่องมงคลสยามพันทิพย์บางกะปิ ก็มีให้ชมหลายเหรียญนะครับ จะมาเช่าบูชาก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook สอนอพระเครื่อง FC หรือ ID Line ที่เราทิ้งไว้ในใต้คลิปนี้นะครับ เข้ามาติดต่อได้นะมีเบอร์โทรนะครับ ถ้าสนใจเหรียญรุ่นนี้นะครับ จะมาชมองค์จริงก็ได้ครับที่ศูนย์พระเครื่องมงคลสยามพันทิพย์บางกะปินะครับ นี่ครับคือเหรียญรุ่นนี้เลยนะครับ เหรียญสรงน้ำ55 หรือ สายหลวงพ่อเพี้ยน เรียกกันว่าเหรียญพุทธซ้อนนะครับนี่ฮะนี่เดิมๆนะนี่แกะจากซีลมาให้ชมจะได้เห็นชัดเจนนะฮะ แกะได้ลงตัวนะครับ มุมองศาทุกอย่างพุทธศิลป์สวยงามนะครับ พื้นเหรียญสวยนะครับ นี่ฮะการแกะก็สามารถติดตามชมในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel ก็จะมีคลิปวิดีโอ ศึกษาพระเครื่องและเครื่องรางของขลังหลวงพ่อเพี้ยนอัคคธัมโม สัปดาห์ละ 2-3 คลิปนะครับ เข้ามาชมได้นะครับ ก็ฝาก กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ